นะต่อกัน เริ่มจากอะไรที่เป็น basic basic จริงเรื่องพวกนี้พี่เคยสอน สอนแล้วแหละในเว็บอะนะครับ ก็จะสอนซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็คือนี่นะครับ พี่วงกลมหนึ่งวงนะครับ พี่มีเส้น curve หนึ่งเส้น เส้น curve นี้อยู่ในอากาศ แล้วพี่ก็จะทำ limit ง่ายๆก่อนว่า ถ้าดึงนี่ปุ๊บ วงกลมเด้งขึ้น ดึงลงปุ๊บวงกลมหดลง นะครับ หรือว่า ไม่เอาดีกว่า พี่ดึงเอางี้กัน สมมติว่ามันอยู่เนี่ยมันอยู่ในอากาศด้วยกันนี่แหละ คล้ายๆจะเป็น parent นะ แต่พี่ดึงเส้นลงปุ๊บนะครับ พี่อยากจะให้วงกลมเนี่ยเลื่อนลงมาด้วยแล้วก็เล็กลง เมื่อดึงขึ้นไปปุ๊บ เส้นจะ เอ่อวงกลมจะ เลื่อนขึ้นไปด้วย แล้วก็ขยายขึ้นนะครับ เริ่มจากหลักการง่ายๆอย่างนี้ก่อน นะครับ พี่ก็ feed ของสองอย่างนี้เข้าหากัน feed เลยนะครับ และเราก็เปิดเอ่อ driver driven key ขึ้นมานะครับ เอ่อ set driven key ปุ๊บ ก็เปิดขึ้นมา อันนี้เป็น driver อันนี้เป็น driven นะครับ พี่คิดก่อน พี่จะใช้ค่าอะไรบ้าง อันนี้ใช้แค่ขึ้นลง แกน y อย่างเดียว ที่เหลือพี่ก็ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ ล็อกไว้ ส่วนตัวนี้พี่ไม่รู้ใช้อะไรบ้าง พี่ก็เลือกอย่างเดียวว่า เอ้ย ตอนนี้เราใช้แกน y อย่างเดียวนะ เฉพาะ driver ใช่ป่ะ ส่วน driven พี่ลากครอบหมดทุกตัวเลย เผื่อใช้หมดทุกตัวนะครับ เผื่อใช้หมดนะ ก็ไม่มีปัญหา นี่คือค่า basic ใช่ไหมศูนย์ศูนย์ก็กด key พี่เลื่อนเลื่อนเส้นนี้ลงมาข้างล่าง ถึงตรงนี้นะครับ พี่ขยับวงกลมนี้เลื่อนลงมาด้วย แล้วก็หดย่อลงไป แล้วกด key หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเส้นนี้ปุ๊บเลื่อนปุ๊บมันจะเห็นนะทำตามทันที เมื่อเลื่อนขึ้นข้างบนใช่ไหม พี่ก็ดึงขึ้น แล้วก็ขยายมัน อ่า แล้วกด key มันก็จำว่าเมื่อค่านี้เท่ากับ หนึ่งจุด เจ็ดสี่แปด เนี่ย ไอ้นี่ก็จะขยายเท่ากับค่าพวกนี้ทั้งหมดที่ถูกคีย์เอาไว้ พี่เลื่อนลง ปึ๊บนะ ถามว่า Driver Driven Key ดียังไง มันก็คือว่าถ้าเราเซตทุกอย่างเราอยากให้จินตนาการเราเป็นอย่างเงี้ย เวลาคนอื่นมาใช้งานต่อ เขาก็จะได้เหมือนที่เราใช้งาน เหมือนที่เราเซตไว้เลย คือหน้าที่คนอนิเมะก็คือ ฉัน ฉันต้องการอย่างเงี้ยแหละ ออกแบบไว้แล้วในรูปร่างอย่างนี้ คนแอนิเมชันก็จะใช้ได้แค่ภายในในภายในแบบแผนที่เราทำไว้ ไม่ไม่เละเทะ นะครับ อืม นะ ส่วนไอ้ limit เนี่ย limit limit ทำไม พี่ไม่อยากให้ดึงเกินไง เกิดแม่งโซนดึงไปไหนก็ไม่รู้ พี่ก็อ่านี่สูงสุดก่อน ดึงมาค่าสูงสุดใช่ไหม อาจจะเกินนิดหน่อยก็ได้ เพราะไงเราคีย์ไว้แล้วไม่เป็นไรหรอก แล้วก็มาที่ limit limit นะครับ ก็ดึงค่านี้มาใช่ป่ะ เอ้ย นี่ค่า max สูงสุดใช่ไหม ดึงลงมาข้างล่าง ต่ำสุด ก็ดึงกลับมา แล้วก็ล็อกไว้ เนี่ยก็ดึงได้แค่นี้นะ สุดละ นะครับหรือถ้าเราอยากคีย์เพิ่ม ถ้าเราอยากคีย์เพิ่มใช่ไหมผมว่าพี่บอกว่าเอ้ยมันไม่พอ เราก็ไปที่ animation นะปรับเพิ่ม แต่อาจจะค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเราจะจำคีย์กันไม่ได้นะครับ เราก็เลือกตัวนี้ก่อน เมื่อค่านี้อยู่บนสุดใช่ไหม พี่อยากปรับคีย์ตรงนี้ ยากจัง ก็เราก็ปรับเช่นอาจจะให้อันนี้มันดึงขึ้นไปอีก นะครับ แล้วก็ หมุน หมุนด้วย โหลด driver แล้วก็โหลด driven พี่ก็ลากครอบเหมือนเดิม เมื่อค่าค่านี้อยู่บนนี้สูงสุดเราก็กด animate แล้วกดคีย์ปั๊บ ลองดูนะ
แล้วมุมไอ้นั่นอยู่ไหนนะมึง มุมกล้องอะ
มันก็หมุน อยากให้หมุนมากกว่านี้แล้วก็ไปปรับแกน แต่ที่มันหมุนแปลกๆเพราะว่าเราต้องดูแกนด้วยไง ตอนเนี้ยมันหมุนแล้วมันก็กลับเป็นเท่าเดิมใช่ป่ะ พี่ใส่ลบเลย ลบหนึ่งพันอ่ะหนึ่งพันก็ได้ แล้วกดคีย์ แต่ว่าที่ที่มันหมุนเสียเพราะว่าพี่ไม่รู้ไงว่าคีย์ก่อนหน้านี้คืออะไร ซึ่งเราจะใช้วิธีการ ลบทุกอย่างได้ เช่นอยากเริ่มต้นเป็นศูนย์ศูนย์ใหม่ ทำเสียไปแล้วเงี้ย เราก็ใช้วิธีการ ลากครอบทั้งหมด เลือกคำว่า break connection break connection ปุ๊บก็คือค่าทั้งหมดจะหายไป หรือโหลดทิ้งไปเลย แล้วก็ break break นะครับ break connection break ก็คือหยุดหยุดการหยุดการเชื่อมต่อ เป็นการ disconnect อินเทอร์เน็ตเลยครับ